วันนี้เรามาส่งมอบงานระบบโซลาร์เซลล์ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ ให้กับบริษัทภูหิรัญ เก้าสิบเก้า จำกัด ซึ่งเป็นโรงงานผลิตน้ำดื่มขนาดใหญ่ที่อำเภอตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานี การติดตั้งระบบในครั้งนี้เสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีมงานเราดูแลครบทุกขั้นตอน ตั้งแต่ติดตั้งโครงสร้างที่แข็งแรง แผงโซลาร์เซลล์คุณภาพสูง เดินสายไฟฟ้าในโรงงาน เชื่อมต่อระบบอินเวอร์เตอร์และตู้ เอ็ม ดี บี พร้อมทดสอบระบบทุกจุดเต็มประสิทธิภาพ และตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการขออนุญาตขนานไฟกับการไฟฟ้า เพื่อให้ระบบ on grid พร้อมใช้งานอย่างถูกต้องและปลอดภัย ระบบโซลาร์เซลล์ชุดนี้จะช่วยสร้างพลังงาน และลดต้นทุนค่าไฟได้อย่างมั่นคงยั่งยืน แน่นอนค่ะ ขอขอบคุณบริษัทภูหิรัญ เก้าสิบเก้า จำกัด ที่ไว้วางใจเลือก JJR Solar Cell เราพร้อมดูแลตั้งแต่ต้นจนจบ และบริการหลังการขายครบวงจร ถ้าคุณกำลังมองหามืออาชีพด้านโซลาร์เซลล์ คุ้มค่า ปลอดภัย ลดค่าไฟได้จริง โทรเลย ติดตั้งกับช่างที่ชำนาญ บริการใกล้บ้านคุณ